หมากลิ้นไหม้ หมากลิ้นฟ้าเผาจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดแจ่วข่าสูตรผีบอก สูตรพี่หมวยนั่นเอง แซ่บบ่แซ่บก็ท่าเบิ่งเด้อ นี่นะจ๊ะ แล้วเฮาก็เอาบักพริกมาคั่ว กระเทียม หอมแดง ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ ใส่ข่านำ ใส่น้ำนี้เพื่อให้ที่แบบมันจะได้แบบสุกเร็ว เพราะว่าเฮาปกติเขาจะเอาไปจี่กันเนาะจ้ะ อันนี้เฮาเอามาคั่ว นี่ สุกแล้วเฮาก็เอาบักเขือเทศลงไปคั่วนำ แล้วก็ตำ ตำ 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 ตามที่เฮาต้องการเลยจ้ะ ตามที่เฮาต้องการว่าเฮาอยากได้แหลกส่ำใด เฮาก็ตำ พอตำทุกอย่างเสร็จแม่นบ่จ้ะ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปนำ ก็ยั่วยั่วยั่ว นี่จ้ะ แล้วก็ปรุงเนาะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา นี่จ้ะ ปลาแดก อยู่เฮือนเพิ่นใส่บักนัดนำเด้อจ้ะ นี่ปลาแดกต่อน ผู้ใดบ่อยากใส่ต่อนก็ใส่น้ำก็ได้เด้อจ้ะ นี่ใส่ต่อนลงไปแล้วก็ยั่วยั่วยั่ว บ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ บ่ใส่ แล้วก็ซิมเบิ่ง แซ่บบ่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ที่แปลว่า แซ่บอยู่ นี่จ้ะ นี่ก็คือแล้วแล้ว เขาเอิ้นว่า แจ่วข่าสูตรผีบอก นี่จ้ะ แล้วก็ลวกผัก เฮาอยากกินผักหยัง เฮาก็แบบใส่ไปเลยจ้ะ คันอยากกินบักแตงซี้ก็เอาบักแตง กินนำก็ได้ ลวกเด้อจ้ะ ใส่เกลือ ย้อนหยัง ย้อนเพื่อที่จะให้สีสวย แล้วเฮาก็มาน็อกน้ำเย็น แล้วก็เผาบักลิ้นไหม้จ้า ใส่แก๊ส ตอนขูดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เสร็จแล้วจ้า พร้อมกิน
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคน มื้อนี้ได้เมนู แกงฟักทองใส่หมูเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่เห็ดเผาะนำหน่อยหนึ่ง ใส่ผักกะแยงหอมๆค่ะ กินกับอันที่เด็ดเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง แจ่วข่าสูตรผีบอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมีวิธีทำให้เบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็มีปลาเขื่อนสิรินธรค่ะ ทอด เป็นปลาขาวหางแดงนะคะพี่น้อง ปลาเขาเรียกอะไรนะ ปลาน้ำจืดนะนี่ เผื่อมีคนถามเนาะ <laughs> 1 แพ็ค 60 บาทเด้อจ้ะ มี 5 แผ่นพี่น้อง ถ้าใครสนใจกะตืดๆหาหมวยได้เนาะจ้ะ 60 บาท มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้ะ จ้ำแจ่ว ปลาร้าดิบ ใส่ลงไปนำ แซ่บ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ หอมผักกะแยงค่ะพี่น้อง อันนี้ปลากะหมักมาพอดีเลยจ้ะ นัวๆ บ่เค็มค่ะ กินกับข้าวเหนียว กับตำบักหุ่งก็แซ่บ อร่อย ไม่ต้องทอดนานนะจ๊ะ ทอดแค่ให้เป็นสีแบบสีฟางนะ มักลิ้นไหม้ มักลิ้นฟ้าเผาจ้ะพี่น้อง เผาแก๊ส ฉีกปลาร้าก่อนจ้ะ ปลาร้าต่อน เฮ็ดเองค่ะ พ่อหมวยเพิ่นเฮ็ด ใส่อันนั้นนำ ใส่บักนัดพร้อมจ้ะ ไผบ่มักกิน <coughs> ฟักทองใส่เป็นบวบก็ได้เด้อจ้ะ ใส่เป็นบวบก็ได้ แกงแบบนี้ แกงน้ำใสเนี่ยจ้ะ ข่าอ่อน แซ่บ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะจ๊ะ ปลา หมักแซ่บแฮง บ่เค็ม แซ่บจ้ะ มักแกงแบบว่า แกงหน่อไม้ แกงอิหยังล่ะ แกงจั่งซี้จ้ะ แกงอ่อมบวบจั่งซี้ แกงบักอึจั่งซี้ มักใส่ผักกะแยงค่ะพี่น้อง อันนี้ส่วนตัวเด้อค่ะ มันหอมนะจ๊ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นบ่มักก็ว่ามันขิวเนาะจ้ะ บักอึก็มันๆ หวานมัน หยาบ หอม แซ่บ เอาล่ะเนาะจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ แกงบักอึใส่เห็ดเผาะใส่หมู แล้วกะใส่ผักกะแยงหอมๆ เนาะจ้ะ ซดฮ้อนๆ กะบ่ฮ้อนปานใด เพราะว่าเฮ็ดไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ มันอุ่นๆ ค่ะพี่น้อง กินกับแจ่วข่าใส่ปลาร้าดิบเนาะค่ะ สูตรนี้ก็คือ อันนี้หมวยตำไว้เด้อค่ะ ยามจะกิน ตำไว้ใส่กล่อง ยามจะกินเฮาก็เอามาตัก ตักกินเนาะจ้ะ เก็บไว้ได้นานอยู่จ้ะ ประมาณ อันนี้หมวยเคยเก็บไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ก็กินได้ค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า กินกับลวกผักเข้ากันเข้ากัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าใผสนใจปลาเนาะค่ะ ปลาน้ำจืด ปลาน้ำเขื่อนสิรินธรค่ะพี่น้อง แพ็คละ 60 บาทเด้อค่ะนี่ หนึ่งแพ็คมี 5 ชิ้น ถ้าใผสนใจกะตืดๆ หาหมวยได้เด้อจ้า ค่ะ คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าหมวยกินสดลวด กินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าใผมักคลิปนี้ มักเมนูบ้านๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ